SUV ช่วงล่างแน่นกับออปชั่นเยี่ยมต้องคันนี้เลยค่ะ MAZDA CX-5 2.2 XDL นะคะ ปี 2018 เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ คันนี้นะคะเป็น MAZDA CX-5 ดีเซลหลายคนรู้อยู่แล้วว่า CX-5 เนี่ยนะ number one เลยคือเรื่องช่วงล่างนะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 มาก็คือในเรื่องของออปชันที่ไม่น้อยหน้าแน่นอนค่ะ เจ้าคันนี้ออกห้าง 1,799,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับออปชัน i-Active Sense หรือว่าระบบช่วยเบรกด้านหน้า มาพร้อมกับระบบ iStop นะคะ แล้วก็เตือนออกนอกเลน และที่สำคัญนะยังได้ในเรื่องของตัว Sunroof มาให้ด้วย ซึ่งจะมีเฉพาะตัว XDL หรือว่าตัวท็อปเท่านั้นในบรรดา CX-5 นะคะ ซึ่งเจ้าตัว CX-5 เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็จะมีตัว XD นะคะกับ XDL ซึ่งเป็นดีเซล และ S กับ SP ซึ่งเป็นตัวเบนซิน แต่คันนี้ทุกคนจะได้เป็นตัวดีเซลนะคะ คือ 2.2 XDL ที่ได้เป็นตัวท็อปค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็น 4 wheel เนี่ย มันจะใช้ลำบากนู่นนี่ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เป็น all wheel drive ค่ะ สามารถขับได้ในระบบออโต้เลย สบายใจหายห่วงค่ะ และที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับลำโพง Bose ค่ะ ที่ให้มาเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ถ้ารองท็อปจะไม่มีนะคะ แน่นอนค่ะ ป้ายแดงเปิดตัวในราคานะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,799,000 บาท วันนี้ราคาหายไปเกิน 50% หายไป 1 ล้านบาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 687,000 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ใครที่กังวลรถชนหนัก รถน้ำท่วม รถกอใหม่ วันนี้นะคะมีไฟล์ตรวจสภาพการันตีจาก Goo Inspection ให้แล้วค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ไมล์แท้อย่างแน่นอนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นให้ลุ้นรับสุดพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะคะทุกคนค่ะขับฟรี 90 วัน หรือจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นนะคะช่วยบัตรน้ำมัน 3,000 บาทก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ CX-5 ดีเซลและยังมีความกังวลเรื่องของน้ำดันคันนี้นะคะอยู่ในรถที่ CX-5 นะหรือว่า Mazda เขารับประกันในเรื่องของอาการน้ำดันตลอดชีพแล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้สำหรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกเข้าศูนย์บริการ Mazda เต็มนานสูงสุดถึง 1 ปีหรือ 35,000 โลค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้นะทุกคนค่ะรีบติดต่อมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ออกรถ0บาทค่ะผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาทตลอดสัญญา84วันเองจ้า